ตาสุดท้ายนะครับ ตาสุดท้าย หมายถึงว่ากระดานสุดท้ายไม่ใช่ตาสุดท้ายของผมนะ บางคนบอกเล่นตาเดียวเล่นยังไง อันนี้ <laughs> เล่นหลับตาเล่น ไม่ได้นะ คุณอย่ามาเล่นมุกห้าบาทสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยกับผมนะ ว่าโถมุกหรือเปลือกหอยปะโถเอ้ยทุกคน แชทคุณเป็นอะไรกันไปหมดแล้วเนี่ย เอาสามเบี้ยครับ สามเบี้ยชูชื่นกลางกระดาน วันนี้ทำไมผมดีดจังวะ <laughs> อยากเห็นเม็ดก้าวร้าว เม็ดก้าวร้าวต้อง อุ้ยเดินไม่ได้แล้วเม็ดก้าวร้าวจังหวะนี้เพราะว่า รูปของอาจารย์ป่องใช่ไหมเดินไม่ได้แล้วมัน ไม่ใช่ว่าหมากเดินไม่ได้นะหมายถึงว่าทรงเนี้ยมันไม่นำไม่สามารถนำไปสู่รูปหมากรูปนั้นได้แล้วเข้าใจใช่ไหม เฮ้ยเขาเดิน อย่างนี้ก็กดสักทีสิครับออกมาอีกแล้วครับคุณตั้มดื้อยามเช้าครับขอบคุณครับ สี่สิบห้าดาวครับขอบคุณมากครับ เริ่มเซแล้วเฮ้ยเดินอะไรต่อดีวะฆราวาสเริ่มเซแล้ว <laughs> เริ่มงงกับชีวิต ว่าเอ๊ะตัวเองจะเดินอะไรดี เดินอะไรได้ไหมวะสี่เบี้ยได้ไหมแทงเข้าไปกึกกึกกินกินกินเม็ดขาดอีก ไม่ได้ กินเข้าไปเขาเบี้ยกิน กินเข้าไปอีกเขาม้ากินโอ้เดือดร้อน อ้าย แล้วผมเดินอะไรได้บ้างวะเนี่ยกินมา บุกวัดใจ สู้ไปเลยครับสู้ไปเลย กินเข้าไปอีกครับวัดใจครับพี่น้องครับเอาม้ากินใช่ไหมผมรู้ใจครับ คุณ ซี สามหก คุณต้องเอาม้ากินใช่ไหมคุณไม่เอาโคนกินอยู่แล้วนะใจ ถ้าเอาโคนกินต้องใจถึงมากๆนะโคนกินเดี๋ยวก็โดนเม็ดไล่ยังไงเขาต้องเอาม้ากินนะ นะเห็นไหม แล้วผมก็เดินม้าขึ้นผูกพอดีครับเป๊ะเป๊ะนะอย่างเป๊ะ เขาเดินเรือมากดแล้วผมก็ขุดขึ้นเห็นไหมโฟลว์หมากมันต้องเป็นทรงนี้นะครับชัวร์ ค่อนข้างที่จะชัวร์นะครับ ไม่เดินอย่างนั้นไว้ เรา ขุนขึ้นแล้วกันครับผมรู้สึกไม่สบายใจ เห็นไหม เขามาอีกตัวหนึ่งละ ไม่สบายใจอย่างยิ่งครับ มาทิมเบี้ยครับ ปักเข้ามาผมก็จะได้เอาโคนขึ้นนะ นี่ไงโคนขึ้นไล่ไปสักทีครับ ลองดูเชิงไปสักดอกหนึ่งสิ ว่าเขาจะเอายังไงนะเขาจะถอยม้ากลับไปหรือเปล่าไอเดียต่อไปเราก็จะพยายามทิ่มเบี้ยไปไล่ม้าแล้วไป ลุยเป็นเบี้ยหงายนะครับพยายามอยู่แต่ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า มีม้าขายไหมมีนะมีเป็นชุดหมากรุกเลยจะเอาเป็นตัวจะเอาเป็นกระดานมีหมดนะอยากซื้อมีหมดนะครับ ผมบอกเลยฆราวาสผู้ใฝ่รู้ ไม่ใช่ครีมหรือพายขายทุกอย่างนะฆราวาสผู้ใฝ่รู้เองก็ขายทุกอย่างเหมือนกันนะ <laughs> หมากรุกเล่นกับจอยได้ไหมครับไม่ได้อะ เล่นกับจอยจอยคืออะไรแบบจอยเกมหรือว่าน้องจอยถ้าน้องจอยก็ดีหน่อยแต่ว่าถ้าจอยเกมนี่ก็ ไม่ได้อะจะเดินยังไงหมากรุกเล่นกับจอย ไม่เก็ต หาวิธีเดินไม่ได้ อาจจะเดินได้ก็ได้นะบางคนอาจจะแบบเทพพอแต่ว่าไม่ใช่ผมไง คนคนนั้นไม่ใช่ผม ไม่เคยลองว่ะ เออใครลองแล้วบอกด้วยนะหมากรุกเล่นกับจอยได้หรือเปล่า จอยไหนวะ <laughs> จอยไหนคุณคุณหมายถึงจอยไหน นั่น เอาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ยเกมนี้ทรงสวยไป ทรงสวยทรงสวยเกมนี้ เอาตัวสีแดงครับกับฟลอยไม่มี <laughs> ตัวสีแดงมีอย่างเดียวไม่มีฟลอยนะ <laughs> รู้จักน้องจอยด้วยเหรอ น้องจอยที่เล่นหนังใช่ไหมเล่นหนังไอ้อะไรวะ เออไม่ใช่ Queen Gambit หรือว่า Queen Gambit วะเออ Queen Gambit ป่ะ เออเทเลอร์จอยป่ะ ทำไมเด็กๆแถวบ้านผมเรียกม้า <laughs> เป็นเม็ดเหรอ ผมจะไม่รู้เหรอไม่รู้ ม้าก็เป็นไอ้นี่ดิเป็นตัวดิเป็น นี่ไงม้าหมากรุกเนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยเนี่ยม้าหมากรุกเป็นอย่างนี้นะ <laughs> คุณบ้าไปแล้วพวกคุณน่ะบ้าไปแล้ว พวกคุณน่าจะละเมอแล้วเห็นม้าเป็นเป็นแบบ <laughs> เป็นอย่างอื่นเนี่ยม้าก็ต้องเป็นตัวอยู่แล้วครับ อ้าวฝ่ายตรงข้ามไม่เดินเลย ไอเดียดำบุกยากอยู่นะเดินยากนะ เดินเม็ดขึ้นมาเส้นไหว้ก็เสียเม็ดนะเห็นไหม นะอันนี้เขาเขาเริ่มแบบมาด้วยไอเดียใหม่นะครับ เราอาจจะตบขุนถอยหนีไปก่อนก็ได้นะเพราะว่าผมใจไม่ถึงนะ หลายคนบอกผมใจถึงพึ่งได้หรือเปล่าไม่ครับนี่ฮะจุดนี้แสดงให้ผมเห็นแล้ว ว่าผมใจไม่ถึงเลย <laughs> ถอยขุนดีกว่า เวลา มีอันตรายหน้าขุนเราก็พยายามถอยหนีพยายามถอยหนีมารวมกับเพื่อนๆนะ อันแน่ อันแน่ มาอีกแววที่เบี้ยไล่โคนไปสักทีสิ ขอลองดูสักหนึ่งเชิง หนึ่งกระบวนท่าม้าโยงขวาปานวารีกระบวนท่าที่หนึ่งนี่ไง เบี้ยค่อมเรือมาเรือตายป้าบ พวกมั่วไปเรื่อย <laughs> ละเมอเพ้อพกมากวันนี้นะ เดินม้าไปอีกทีครับ เดี๋ยวเราเอาเรือนะเอาเรือด้านซ้ายมือไปกดโคนนะเนี่ยแล้วก็ไล่กินไล่แทงเอาเพราะม้าเราไปยืนจับทั้งโคนทั้งเม็ดมันจับคู่นะครับ มาเป็นแซนด์วิชเลย โอ้โหมาอีกหนึ่งตัวเรา เราก็จับก็ได้นะตรงนี้เราไปได้นะ เล่นแอปอะไรครับแอปประลองหมากรุกไทยครับ สำหรับสมาสำหรับท่านสมาชิกชมรมคนชอบหมากรุกไทยทุกท่าน เห็นไหม เราเดินแบบตามไอเดียนะครับผมบอกเลย ก็ถ้าเพื่อนๆอยากคุยกับผมนะครับแบบส่วนตัวหรือว่าอยากจะแบบว่าอุดหนุนสินค้าของหมากรุกไทยคำว่าผู้ใฝ่รู้ก็สามารถแอดไลน์มาที่แอดหมากรุกไทยนะครับตอนนี้มีคอร์สออนไลน์เบี้ยสูงหน้าเม็ดแล้วก็หนังสือนะผมประชาสัมพันธ์นิดนึงค่อยๆฟังหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียนนะครับมีจัดส่งจัดเก็บปลายทางแล้วแล้วก็มี เอ ไอ แถมถ้าเกิดคุณซื้อครบชุดแล้วก็มีคอร์สเรียนเปิดหมากสามชั่วโมงแถมให้ถ้าเกิดคุณซื้อครบชุดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นคอร์สออนไลน์เบี้ยสูงหน้าเม็ดก็มี เอ ไอ Red Ghost แถมแล้วก็มีคอร์สเปิดหมากสามชั่วโมงแถมให้นะครับโคตรคุ้มบอกเลยจักรวาลนี้ไม่มีอีกแล้วนะสามารถติดต่อสนใจทักกันเข้ามาที่ไลน์ได้นะ
สุดยอดเซียน สองพันยี่สิบ ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมานั่งข้างๆ ปกอ่อนเพียง หกร้อย บาท ปกแข็งเพียง เก้าร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อหนังสือหมากรุกไทย สองพันยี่สิบ เวอร์ชันปกแข็งนะครับ เพื่อนๆจะได้รับ เอ ไอ หมากรุกไทยเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับ อย่ารอช้ารีบติดต่อเข้ามานะครับ ที่ ไลน์ แอดหมากรุกไทย